ก็สวัสดีครับผมอยู่ด้วยกันกับเกม Genshin Impact ก็ภายในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปยังหมู่เกาะของ Guyun Stone Forest นะครับ โดยเจ้าหมู่เกาะนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีบอสให้เราสู้แล้วก็มีไอเทมต่างๆให้เราเก็บรวมไปถึงมี dungeon ให้เราไปท้าทายด้วยครับสำหรับวิธีการเดินทางไปยังเกาะนี้เนี่ยหลักๆ แล้วจะมีอยู่ด้วยกัน2วิธีนะครับผมโดยผมจะขอพูดถึงทีละวิธีนะเอาวิธีที่ค่อนข้างจะยากหน่อยก่อนแต่ว่ามันจะมีไอเทมให้เราเก็บซึ่งวิธีแรกเนี่ยก็คือเดินทางอ้อมไปจากชายหาดเหยากวนชาวนะครับโดยตรงนี้นะครับมันจะเริ่มต้นเนี่ยให้ดูในตามภาพนะครับมันจะเริ่มต้นตรงบริเวณแถวๆที่ผม mark เครื่องหมายตกใจเอาไว้ ก็เรา warp ไปแถวนั้นก่อนพอ warp เสร็จปุ๊บนะครับให้เดินไปตรงแถวริมๆของชายทะเล จากนั้นเนี่ยหาตัวละครนะครับที่สามารถสร้างทางน้ำแข็งได้ อย่างเช่นเคยะหรือว่าชีชี แล้วเดินตรงไปโดยการสร้างน้ำแข็งไปเรื่อยๆให้ไปถึงเกาะเล็กๆ มันจะมีจุดพักอยู่จุดหนึ่งเนี่ยเกาะที่ผมชี้เอาไว้นะครับซึ่งตรงเกาะนี้เนี่ยพอเรามามันก็จะมีของอะไรให้เก็บนิดหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราหันไปทางด้านล่างนะครับให้ดูแผนที่และหันได้ถูกนะมันจะมีในส่วนของตรงที่ผมทำสัญลักษณ์ที่เป็นรูปจอบเสียมสักอย่าง มันจะมีหมู่เกาะเล็กๆตรงนี้อยู่นะครับให้เราพยายามเอาตัวละครเดินไปให้ถึงก็เหมือนเดิมนะครับก็ใช้ตัวละครธาตุน้ำแข็งสร้างทางไปเรื่อยๆก็มีเทคนิคนิดนึงคือถ้าหากว่าเราตัวละครธาตุลมมานะครับเราสามารถที่จะใช้ลมเป่าให้มันน้ำแข็งกระจายได้ แต่ตรงนี้ผมแนะนำว่าเอาตัวละครธาตุดินมาดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เราสามารถเอาหินไปวางได้โอเคก็พอมาถึงตรงจุดที่ผม mark เอาไว้แล้วนะครับหรือในเกาะเนี่ยถ้าหากว่าตัวละครหลักเราเนี่ยมันเป็นธาตุหินใช่ไหมธาตุดินหรือธาตุหินนะครับก็แล้วแต่จะเรียกนะเราสามารถที่จะกด skill E ถ้าเป็นในคอมนะมันจะมี skill E นะครับเราสามารถวางหินเพื่อที่ว่าจะเปิดให้ลมมันผ่านได้ หลังจากที่เอาหินวางปุ๊บนะครับเราก็สามารถที่จะบินไปยังจุดที่อยู่ใกล้ๆกับจุด warp ได้ ซึ่งวิธีนี้ก็อาจจะเป็นวิธีที่อ้อมนิดหน่อยแต่ระหว่างทางมันมีไอเทมให้เก็บก็เป็นวิธีหนึ่งที่ถือว่าไม่เลวแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหน ต่อมาวิธีที่ 2 วิธีนี้เนี่ยจะค่อนข้างง่ายมาก แล้วก็ไม่ค่อยซับซ้อนเพียงเรา warp ไปที่ Liyue Sea of Clouds แล้วก็บินไปตรงๆเลย ตรงจุดที่เรา warp เนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ผม mark ไว้ในคลิปสังเกตตรงบริเวณนี้ หลังจากที่เรามาถึงแล้วเนี่ยให้เดินไปตรงแถวยอดเขาตรงก่อนจะถึงชายทะเลครับมันจะมีเขาสูงๆอยู่ ตรงนี้นะครับให้เราทำการบินล่อนลงมาจากตรงนี้นะพอล่อนลงมาเนี่ยให้ตรงไปเรื่อยๆเลย มันจะถึงบริเวณขอบๆของ Guyun Stone Forest เสร็จปุ๊บก็เดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงจุด warp แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นแนวทางในการเดินทางมายัง Guyun Stone Forest นั่นเองนะครับก็หวังว่าจะช่วยเหลือเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยเอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย